I'm the Messiah. I am Marvel Jesus.
ก็เข้าฉายกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์ที่เป็นเหมือนความหวังสุดท้ายของค่ายมาเวลเพราะถ้าเรื่องนี้แป๊กก็คงไม่เหลืออะไรให้หวังในเรื่องต่อๆไปแล้วล่ะครับ และผลที่ได้มันจะออกมาเป็นยังไงจะสมการรอคอยคุ้มค่ากับที่จะไปหิ้วแต่งชุดเหลืองหรือไม่หรือจะออกมาเละเทะเหมือนกับเรื่องก่อนๆคลิปนี้ผมจะมาเล่าความรู้สึกของผมหลังจากที่ได้รับชมในวันแรกกันนะครับ ทำไมจึงต้องระบุวันด้วยอยากรู้ก็ต้องรอฟังกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ กับ Non Spoiler Review Deadpool and Wolverine ก่อนอื่นก็ต้องขอชมก่อนเลยครับว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังจาก MCU ที่มีสีสันและบันเทิงที่สุดแล้วในรอบหลายเรื่องที่ผ่านมาคือก่อนหน้านี้เราก็พอจะได้เห็นหนังที่มีสีสันอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็น The Marvel หรือ Ant-Man and the Wasp แต่มันกลับเป็นสีสันที่ไม่ได้โดดเด่นสนุกสนานหรือน่าตื่นเต้นอะไรเลยแต่ Deadpool and Wolverine กลับเล่นกับความมีสีสันนี้ได้อย่างโดดเด่นเป็นหนังเรท R เลือดท่วมที่โคตรบันเทิงองค์ประกอบต่างๆที่หนังประเคนให้มามันทั้งฮาทั้งรั่วถึงจะดูล้นๆไปบ้างแต่ก็สมใจจนแทบไปอยากให้จบเลยครับ มาเริ่มกันที่เนื้อเรื่องกันก่อนต้องขอบอกว่า Deadpool and Wolverine เป็นหนังที่มีเนื้อเรื่องไม่ได้ซับซ้อนแต่ก็ไม่ได้ตื้นเขินเอาจริงๆช่วงแรกของหนังมันค่อนข้างประหลาดเลยครับเรื่องราวที่ชีวิตของ Deadpool ในฐานะของเวดวิลสันมันมีการเล่าเรื่องที่แปลกและรีบมากๆตอนผมดูก็รู้สึกไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ แบบว่าอะไรวะมึงจะเล่าทำไม แต่พอเวลาผ่านไปอารมณ์ต่างๆมันก็จะพาเราอินไปเรื่อยๆและเมื่อปมทุกอย่างมันค่อยๆถูกเฉลยออกมาฉากเปิดที่ว่านี้มันก็กลับมีความหมายขึ้นมาซะอย่างนั้นคำถามที่ว่าทำไมเขาถึงต้องเล่าแบบนี้และทำไมเขาถึงต้องอยากให้เรารู้สึกแบบนี้ในช่วงแรกมันกลายเป็นฉากที่ลึกซึ้งขึ้นมาได้เฉยเลยถึงแม้จะไม่ได้มากมายอะไรแต่ก็อินใช้ได้เลยครับ
Let's fucking go! Let's fucking go.
และจุดที่ผมชอบที่สุดในเนื้อเรื่องของ Deadpool and Wolverine อันนี้ส่วนตัวจริงๆครับขอพูดหน่อย นั่นคือเรื่องราวของ Wolverine ในชุดสีเหลืองครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้คาดหวังเหตุผลอะไรว่าทำไมถึงต้องใส่ชุดนี้แค่บอกว่า Wolverine ในจักรวาลนี้ใส่ชุดสีเหลืองก็โอเคแล้วแต่หนังกลับเลือกที่จะใส่เหตุผลและที่มาของชุดนี้เข้าไปด้วยและนี่แหละครับคือส่วนในเรื่องที่ผมชอบที่สุดของหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ถ้าอยากรู้ว่าทำไมผมขอแนะนำให้ทุกคนไปดูด้วยตาตัวเองนะครับ ต่อมาก็มาพูดกันถึงข้อเสียของหนังเรื่องนี้กันดีกว่า ชมกันมาขนาดนี้ ถ้าจะบอกว่ามันไม่มีข้อเสียเลย ก็คงจะเป็นการโกหก แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นข้อเสียอย่างเดียว ก็ดูจะเกินไปสักหน่อย ต้องเรียกว่ามันเป็นจุดดับสองคมซะดีกว่า หนึ่งเลยคือเรื่องความบันเทิง ที่ผมเคยบอกว่ามันดูล้นๆไปบาง อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับ มันดูล้นไปจริงๆ ก็เข้าใจว่ามันเป็นหนังสไตล์นี้อยู่แล้ว คือตลกได้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด แต่บางทีมันก็ทำให้รู้สึกว่า คือแบบมึงใจเย็นดิหนุ่ม รู้ว่าดีแต่แบบขอกูบิ้วสักแป๊บหนึ่งได้ไหม ส่งผลให้ฉากดราม่าบางฉาก ย้ำว่าบางฉากนะครับ ไม่ได้ทั้งหมด มันดูน่ารำคาญไปบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางเลยทีเดียว คมที่2เลยคือหนึ่งในหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เน้นขายความบันเทิงโดย Easter egg และ cameo เป็นหลัก คือแบบเป็นหลักจริงๆ ส่งผลให้คนที่เข้าใจ หรือเคยดูหนังเรื่องก่อนๆมาพอสมควร และไม่เคยโดน spoil มาก่อน ก็จะรู้สึกสนุกมากๆ แต่กลับกันถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดู หรือโดน spoil มาก่อนแล้ว ความสนุกของมันก็จะลดลงไปเกินครึ่งเลยครับ เพราะหนึ่งในเรื่องของหนังเรื่องนี้ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่เน้นความรู้สึกรวมจากคนดูซะมากกว่า เอาจริงๆ บางทีผมก็รู้สึกเหมือนไม่ได้ดูหนังอยู่อะครับ แต่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เหมือนแบบกลุ่มเพื่อนที่นั่งล้อมวงกัน เล่าเรื่องหนังที่ผ่านมาของ X-Men อะไรอย่างงี้มั้ง แต่พอดูจบ ผมก็คิดได้เลยครับว่า โชคดีจริงๆที่ได้ดูวันแรก เพราะฉะนั้นหากจะดูหนังเรื่องนี้ ก็แนะนำให้ทำการบ้านมาสักหน่อย ยิ่งรู้เยอะยิ่งอิน โดยเฉพาะเรื่อง X-Men ของ Fox และอย่าโดน spoil เด็ดขาด สรุปแล้ว Deadpool and Wolverine ก็เป็นหนังที่ต้องใช้คำว่า คาดหวัง แต่เกินหวังจริงๆครับ อะไรที่เราคิดว่าจะได้เห็น บางทีสิ่งนั้นอาจจะเป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆ แต่อะไรที่เราไม่คิดว่าจะได้เห็น สิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่สุดยอดสุดๆเลยก็ได้ บอกเลยครับว่าในตัวอย่างที่คุณคิดว่าอาจจะ spoil จริงๆแล้ว มันก็แค่น้ำจิ้มในโรงสิของจริง โดยรวมคืนนี้อาจเป็นหนังที่บันเทิงที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้ ถึงเนื้อเรื่องจะธรรมดา แต่ฉากแอคชั่นจัดเต็ม สนุกสนานเฮฮา และสำหรับใครที่เป็นแฟน X-Men และ Wolverine ผมบอกเลยครับว่าอาจมีฟินน้ำแตกแน่นอน แหมพอพูดถึงตรงนี้ ผมก็ฉุกคิดขึ้นมาเลยครับว่าทำไมผมถึงได้หลงใหลโลกของภาพยนตร์ขนาดนี้ แต่ก็แล้วแต่พวกคุณอยู่ดี ว่าจะมองมันเป็นแบบไหน แต่สำหรับผม Deadpool and Wolverine 9 เต็ม 10 สนุกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว หนังของติ่ง X-Men ตัวจริง และเป็นหนังจาก MCU ที่แฟนๆซูเปอร์ฮีโร่ไม่ควรพลาด แล้วก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ กับ Deadpool and Wolverine ฉายแล้ววันนี้ในทุกโรงภาพยนตร์
Are you ready? Fuck yeah, I'm ready. I'm the Wolverine.
ทิ้งท้ายกันอีกที วันนี้เป็นเพียงแค่ความรู้สึกของผมเพียงคนเดียวเท่านั้น หากผู้ชมท่านไหนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างหรือแสดงความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ที่ comment ด้านล่างครับ และถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์ของเรา ก็สามารถกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ